กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวโต้ Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโต้ก็มาอยู่ที่บ้านห้วยยางเนาะ มาเอาขนมมกมาให้ป้า แล้วก็เอามาให้ลุงเนาะ มาให้อีพ่ออีแม่กินแหละ เพราะว่าลาวบ่ได้เฮ็ดปีนี้ ก็บ่าวโต้เฮ็ดขนมมกก็เลยเอามาให้ลาวกินเนาะปีนี้ก็ แล้วก็สิถือโอกาสมาถ่ายหมอลำเนาะ ให้ป้าลำให้ฟัง แล้วก็ลุงก็สิลำคือกันมื้อนี้ก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันว่าเสียงเพิ่นสิดีปานใด และเพิ่นสิลำกลอนหยังเนาะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง แล้วเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ ข้อยก็สิไปให้ป้ารัศมีเนาะ ลำให้ทุกคนฟังที่แบบว่าทุกคนขอกันเข้ามาหลายเนาะพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากให้บ่าวโต้นี่ไปอัปเดตไปถ่ายลงอีกเนาะ เพราะว่าลาวลำม่วนนะ ลำซึ้งเพิ่นว่าเนาะ กะตอนนี้กะกำลังดังเนาะ ในติ๊กต็อกกะคนเบิ่งนี่ประมาณ 400,000 แล้วเนาะ แต่สำหรับยูทูบนี่กะประมาณ 200,000 ถึง 300,000 วิวแล้วเนาะพี่น้อง กะโอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ว่าลาวสิลำหยังให้เฮาฟังมื้อนี้เนาะ ตอนนี้กะลาวอยู่เทิงเฮือนแหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮือนเด้อ บ่ได้อยู่นา เพราะว่าอยู่นานี่บ่มีคนอยู่เนาะ ลาวมาเฮือน มาหลิ้นอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้ เพราะว่าผัวลาวหั่น ผัวป้ารัศมีลาวไปนาอีกท่งหนึ่ง นาลาวเองเนาะ นาผัวลาวแหละ กะนาบ่หลายดอก แต่ว่าไปเบิ่งน้ำเบิ่งในแหละพี่น้อง เอาละพี่น้อง ตอนนี้ป้ามีลาวกะเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิถามว่ามื้อนี้สิลำหยังเนาะ อ่ะ สบายดีป้า
ลำของเรื่องมณีจันทร์ได้บ่ สิลำเรื่องมณีจันทร์
มณีจันทร์บ่
โดย
อ่ะ เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้นี่เด้อ อ่ะ เตรียมพร้อมแล้ว อ่ะ เอาเลยป้า อ่ะ เอาเลย
เจ้าสบายดี มื้อนี้สิลำสู่ท่านฟังเรื่องมณีจันทร์เนาะ สาวมณีจันทร์ว่าซั่นซะ
อ่ะ เอาเลยป้า
โอ้ย โอ้ย อันนี้ละพี่เอ้ยพี่ มณีจันทร์นางหล้า อยู่ในเมืองหลวงมาก็หลายพาหลายปีแล้วบ่มีคู่พี่เอ๋ย อยากมีน้อคู่สอนนอนใกล้แม่นางเฮียง ย้านแต่อวนมอมอ้ายบ่มีคู่คือนาง ย้านบ่าวนางเฮียงเข้ามานอนใกล้ หรือว่าใจประสงค์สร้างชายมีดอกคนอื่นพี่เอ๋ย อยากสิถามข่าวอ้ายมานี่น้องสั่งอยากถาม ย้อนว่าน้องฮักอ้ายฮักเลือดโคนใจ ฮักจนเบิดหัวใจสิบ่แนมชายใดนั้น หรือว่าใจของอ้ายและใช่มีดอกคนอื่นพี่เอ๋ย หรืออ้ายมีคู่ซ้อนโอ้ยนอนไกลแล้วแล้วบ่ อยากให้อ้ายถามทวงถึงอีนาง หรือว่าใจของชายพี่มีหวนไว้ หรือมีคนมานอนซ้อนในใจชายดอกมีคู่ดอกมี คู่พี่เอ๋ย โอ้ยได้น้อบุญวาสนาอีน้องว่าของได้ห่วมพี่ชาย มานี่จันบ่อยากเว้าเรื่องข้าวเก่าข้าวหลังดีโน สร้างบุญมาบ่พอเพียงห่วมพี่ชายเอาให้ หรือว่าใจของอ้ายบ่มีนางดอกพอ น้อยพี่เอ๋ย โอ้ยได้น้อใจฮักอ้ายเหลือล้นพ้นประมาณ อยากจะถามว่าอ้ายพี่อยู่เมืองใดเด้น้อ สาวมณีนางคำอยู่นครหลวงพี่ อยากสู่ถามใจอ้ายมีไผน้อ ก็ซ้อนข้างก็ซ้อนข้างพี่เอ๋ย บ้านอ้ายอยู่ทางใด ไกลบ่ไกลน้องอยากฮู้ น้ออ้วนอาย บ่าวพี่ชายใส่เลิงเลิงเอ๋ยโอ้ยน้อเอ๋ยโอ้ยละนา
ป้าเถอะพี่น้องขนลุกเนาะลำหยังเนาะกินนี่ก่อนอะไร
เอาแต่ละบัดนี้ เรื่องมณีจันทร์เนาะ
โอ้เจ้าเจ้า
หาคู่ว่าซั่นซะ
อ้าวบัดนี้สิลำหยังต่อบัดนี้เอาอีกจักก่อนสองก่อนเนาะ
โดย
ให้คิดก่อนเอาลำที่แบบเจ้ามักนั่นแหละ
โอ้ย บุญเอ้ยบุญบุญนี่นางที่เคยสร้าง สร้างมาเป็นหนทางพอให้อายได้เที่ยวตาย และสั่งมีบาปมาแล่นเข็นและสั่งมีเวรมาแล่นตวงเอ้ยจำพี่น้อง ห่างพี่ชายโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอ อันนี้แหละพี่น้องเอ๋ย สร้างทำบุญมาได้เพียงเฮียงบ่ได้คู่พี่เอ๋ยบุญที่สร้างไว้พ่อได้ห่วมพี่ชาย อันนี้แหละเพิ่นว่าหนทางเที่ยวมีหลายด้านใจคนก็หลายแยกพี่เอ๋ย โอ้ยเด้หนอ วาสนาคู่สร้างเฮานั้นแม่นบ่สม อยากได้อ้ายองค์พี่มานอนเคียง บุญบ่พอถึงเขาวาสนาตนใด วอนพระอินทร์อยู่องค์ฟ้า มองอีนางให้แลลำ ให้แลลำเด้หนอ โอ้ยเด้หนอ ขอให้มีคู่ซ้อนเสมอดามดอกดังเขา นางหาคู่บ่ได้เรียกวองวอนพระอินทร์ ให้สงสารพระนางคำ ผู้อ้อนวอนพระอินทร์ไทย ให้มาแลทางพี่สาวนางลำ บ่คือเพิ่นเด้หนอ ลำมาหลายปีคู่ซ้อนนอนไกลกะบ่มี นี่แหละเนาะ เมาแต่ลำไปเรื่อยหาผัวซ้อนบ่มีฮอดเด้หนอ เพิ่นว่าลำเรื่อยเรื่อยผัวซ้อนกะบ่มี นี่ละวาสนาเคยสร้าง สัตตาโตเอ้ย บ่คือเพิ่นเด้หนอ โอ้ยเด้หนอ วอนพระอินทร์อยู่ฟ้า หาคู่ให้แน่เด้อ โอ้ยหนอ
ว้าว พี่น้อง ม่วน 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 ก็เป็นลำหยังเนาะกี้นี่
วอนพระอินทร์ ว่าซั่นซะ
อ๋อ แล้วอันเดี๋ยวข้อยสิถามเนาะ ถ้าเกิดว่าลำม่วนแบบซี้เนาะ แล้วคนเบิ่ง FC หรือว่าผู้ใหญ่เนาะ ที่อยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ฝั่งลาวก็อย่า แล้วอยากติดต่องาน ติดต่อไปร้องไปลำนี่ได้บ่
ถ้าบ่ยากลูกก็ไปได้เนาะ แต่ว่ามันคานำลูกตอนนี้ยังน้อยอยู่นะ
อ๋อ เจ้า เจ้า
ต้องรอให้ลูกใหญ่ซะก่อน ถ้ามีโอกาสหั้นนะ ก็สิไป
แม่น แม่น ลูกก็เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ลูกเจ้านะ
ยังน้อย ก็ยังน้อยๆ นะว่าซั่นซะ 8 เดือนก็ยังบ่ทันใหญ่ แบบคนเกิดมาก็คือคนบ่สมบูรณ์ปานใดหั้นนะ
บ่แข็งแรงบ่ แล้วเป็นหยังนะ
ก็บ่ฮู้คือกัน เกิดมาก็น้อยๆ หนึ่ง 8 เดือนยังน้อยเดียวนี่ค่ะ
อ๋อ
ยังใหญ่ปานใดอยู่
กินนมป่องบ่หรือนมเจ้า
นมเฮาเอง อยากให้กินนมป่องก็คิดว่า ยังสิบ่ใหญ่หั้นนะ ก็เลยเลี้ยงใส่นมตัวเองก่อนหั้นนะ ก็เลยไปไสบ่ได้ตอนนี้ ถ้าสิไปออกงานก็ย้านออกบ่ได้หั้นนะ เพราะว่าลูกเฮายังน้อย ให้ใหญ่กว่านี้ก่อน
อันชื่อแนวใดอันลูกน้อยๆ เจ้านะ
ภาสนั่น
อ๋อ เจ้า เจ้า มี อันเจ้ามีลูกจักคน
ลูกนะ
รวมทั้งเบิดนะ
สี่ ห้าคน
ห้าคนเนาะ
โดย ห้าคน
เพราะว่ามี FC ถามเข้ามาเนาะว่า
โดย
อันป้านี่มีลูกจักคน ก็คือสี่คนเนาะทั้งเบิด ผู้ใหญ่นี่อายุจักปีล่ะ
13 ปี
ผู้ใหญ่ที่ว่าไปไทยหั้นบ่
โดย 13 ปี
อ๋อ เจ้า เจ้า
13 ปีกว่าๆ นี่แหละนะ
แม่น แม่น อันนี้ผู้น้อยนี่ฮักก็ได้ 8 เดือนเนาะ
โดย 8 เดือนแต่คนบ่สมบูรณ์ 8 เดือนก็ยังน้อยๆถ้าสิถิ่มเข้าไปก็คืออีดูลูกหั่นน่ะไปบ่ได้
แม่นอยู่
โดย
อันถ้าเกิดว่าอันเขาอยากให้ออกรายการอยู่ฝั่งไทยเจ้าก็สิไปบ่ถ้าเขาแบบ อันส่งเงินมาอยากให้เจ้านี่ไปนะ
ใจก็อยากไปแหล้วเนาะแต่ถิ่มลูกยังบ่ได้ตอนนี้
อ่ะลูกก็เอาไปนำ
ไปนำ
แม่น
ไผได้สิ
ไปทั้งผัวทั้งเมียเลยเอาไปอยู่พุ่นนะแต่ว่าเจ้าก็ขึ้นไปประกวดลำนี่เนาะ
ผัวทั้งเมียถ้าคิดใจๆเฮาว่าผัวคือสิบ่ไปดอกเพราะว่าเพิ่นเอาลูกบ่เป็น
อ๋อ
อย่างก็ได้ถ้าไปนั่นจะเป็นคุณยายไปได้อยู่
อา
ถ้าคุณยายไปนำได้อยู่
ๆก็เอาแม่ไปนำก็ได้เนาะถ้าเกิด
ถ้าไป
สิให้ไปอีหลีก็ไปได้เนาะ
โดย
อ๋อเจ้าเจ้าเนาะกับผู้ใดอยาก อันอยากให้ออกรายการอิหยังอยู่ฝั่งไทยเนาะ ก็ไปได้เนาะพี่น้องแต่ว่าการ เดินทางก็ต้อง ถ้าเกิดว่าช่วยเหลือก็ไปได้เนาะถ้า
โดย
เพราะว่าการเดินทางก็ใช้เงินหลายเนาะ
โดย
ต้องได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังไปแม่นบ่แม่นๆก็สิเอาแม่ไปนำแหละเนาะไป เอาลูก
โดย
โอเคซะบัดนี้ก็ การลำในมื้อนี้เนาะก็ถือว่าเสียงเรานี่ก็ยังดีคือเก่าเนาะพี่น้องก็ FC สิให้ร้องเพลงเนาะร้องได้อยู่บ่
ร้องเพลงคู่ผู้ชายผู้หญิงร้องอันเดียวกันบ่นะ
มากอิหยังอะนะ
มากินชมดี
ก็เอิ้นมักหยัง
มันยังไง
ลิ้นปิงบ่
บ่เป็นลิงปิงเด้บ้านเฮานี่กะแซวเนาะ
มักแซว
โดย
อ่ะเจ้าสิร้องเพลงหยังบัดนี้ร้องให้ฟังหน่อยจักเพลงหนึ่ง
เพลง สุทันฟังเพราะว่าเพลงนี้มันเพลงที่เฮามักที่สุดเนาะ
อ่ะเอาเลยเอาเลย
<laughs>
เพลงสุดท้ายเนาะ
โดยแต่เฮาฮักกันใหม่ อ้ายน่ะคอยเอาใจดีดี แต่มาถึงเดียวนี้ อ้ายบ่คือเก่า บ่ได้กินหยังดอกคันสิทานางหยอกแต่เจ้า ไปลงเวียกยังบ่พอข้าว อย่าพาวโทนำหลายแม่ เว้ามามีแต่เบียน เปลี่ยนคำตัวบ่เศร้า อย่าห่วงหลายเด้อเจ้า เฮ็ดใจกว้างแน่ ให้ใจกว้างจังได้ แนวให้ไปไกลมุงคักแท้ ถ้ากินข้าวจนว่าท้องแปร อ้ายบ่เคยแค่ หัวใจ ข้อยมีหมู่หลายขอใจหมู่คอยแน่ติ และเมียเจ้าผู้นี้ คือบ่มีเวลาเอาใจ เจ้าอย่ามาเถียง บาดค่อยปะเจ้าสิน้ำตาไหล ปะโลดเผาปะไวไว ค่อยเมื่อยทุกข์ใจนำเจ้าแล้วนะ คันสั้นมืออื่นนี้ เฮาไปเซ็นใบหย่ากัน อย่าสู่เว้าจังสั้น อย่าเว้าเรื่องปะ อ้ายเว้าหยอกซื่อๆ เจ้าอย่าได้ปะอ้ายเด้อล่ะ เถียงเมียบ่คือเถียงนา คันอ้ายเว้าท่าค่อยปะแท้ใด คันเจ้าปะอ้ายสิอยู่นำไผ คันสั้นจำไว้ อ้ายอย่าเถียงเมีย คันสั้นจำไว้เด้ออย่าเถียงเมีย
แม่นแม่นนะ
โดย
ว้าร้องกะม่วนเนาะพี่น้องอ่ะขอตบมือเนาะ ร้องกะม่วนรำกะม่วนเนาะป้าเนาะ
โดยโดยโดย
อ่ะบัดนี้ก็บ่าวโต้สิได้เมือแล้วเด้อป้าเด้อ
โดยโดย
เป็นจั่งใดอันของฝากเอามาให้เนาะอันขนมมุกแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย แซ่บหลาย
แม่น้องภาไสเพิ่น
โดย
อันทอดน้ำตาลเองเนาะ
โดย
สิขมจักหน่อยเนาะแต่ก็
น้ำตาลเข้มข้นคักเนาะเข้มข้นจนขมว่าซั่นซะ
แซ่บอยู่ โอเคซะบ๊ายบายป้าขอบใจหลายๆเด้อ
โดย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  ขอบใจสบายดี
โอเคเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลำ แล้วแหล้วเนาะบ่าวโต้ก็สิได้เมือเนาะผู้ใดเบิ่งเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะว่า EP ที่3นี่เสียงดีหรือบ่เนาะป้าเฮาลำแล้วก็ผู้ใดอยากสิติดต่องานก็ติดต่อมาทางบ่าวโต้ก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าป้าเราบ่มีโทรศัพท์เด้อผู้ใดโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโต้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ